สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ ธงพระราชพิธีกาญจนาภิเษกพุทธศักราช 2539 กันนะครับ กลางธงเป็นพื้นสีเหลืองอันเป็นสีประจำวันพระราชสมภพ ตราสัญลักษณ์ประกอบไปด้วย พระราชลัญจกรประจำพระองค์ องค์รัชกาลที่ 9 เป็นหลักสำคัญ มีตราพระบรมราชวงศ์จักรี และพระมหาพิชัยมงกุฎอยู่ด้านบน เป็นเครื่องแสดงถึงความเป็นพระมหากษัตริย์แห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์ มีพานเครื่องสูงสองชั้น ที่มักอยู่ในมโนภาพของผู้คนทั่วไปเมื่อนึกถึงสัญลักษณ์ของรัฐธรรมนูญ อันเป็นเครื่องหมายแสดงถึงการปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยมีช้างสองเชือกเทิดตราพระราชลัญจกรอยู่ภายใต้ให้พระเศวตฉัตร ซึ่งสามารถแปลได้หลายทาง คือช้างนั้นเป็นพระราชพาหนะของพระเจ้าแผ่นดิน เป็นเสมือนข้าช่วงใช้ของพระมหากษัตริย์ จึงเปรียบได้กับประชาชนซึ่งเหมือนเป็นข้ารับใช้ใต้ให้เบื้องพระยุคลบาท ขณะเดียวกันก็อยู่เย็นเป็นสุขภายใต้ร่มพระมหาเศวตฉัตรช้างเผือก เป็นสัตว์คู่บารมีขององค์พระมหากษัตริย์ อีกทั้งตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ ช้างเผือกที่มีลักษณะตรงตำรา จะมีส่วนช่วยให้เกิดทั้งแสนยานุภาพ และพระบารมีขององค์พระมหากษัตริย์ อีกทั้งความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ ช้างเผือกที่มีลักษณะตรงตามตำรา ก็มีส่วนช่วย จึงแสดงถึงความเป็นผู้มีบุญญาธิการและทรงพระปรีชาญาณ ด้านล่างมีแพรแถบบรรจุข้อความว่า ฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี พุทธศักราช 2539 ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ